เรียนท่านผู้บริหาร ท่านวิทยากร แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านอีกครั้งในงาน SET Sustainability Forum ที่จัดเป็นครั้งที่สอง ในหัวข้อ From Sustainability Ambitions into Action ปัจจุบันนี้ท่านคงได้เห็นความเสี่ยงที่เราได้กำลังเผชิญอยู่รอบด้าน ซึ่งถาโถมเข้ามาโดยความเสี่ยงใหม่ๆ และความเสี่ยงเดิมที่รุนแรงมากขึ้น รวมถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นมากมายในประเด็นด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เหล่านี้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ และการสร้างมาตรการใหม่ๆ ที่มีความเข้มงวดมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มาตรการ ซี แบม ที่สหภาพยุโรปใช้ในการปรับราคาคาร์บอนก่อนส่งเข้าพรมแดนของสหภาพยุโรป ซึ่งทำให้ราคาสินค้าจะถูกปรับตาม carbon emission ของแต่ละสินค้า ข้อที่สอง การพิจารณาให้สินเชื่อที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่ในปัจจุบันกำลังจะออกมาตรฐานจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในไตรมาสที่สามนี้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท้าทายทำให้องค์กรต้องมีการปรับแผนทางในการทำธุรกิจเพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆ และเพื่อให้สามารถดำเนินงานให้ฟื้นตัวจากเหตุการณ์ต่างๆได้ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเชื่อว่าการทำธุรกิจอย่างรับผิดชอบ ดูแลผู้มีส่วนได้เสีย ดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน จะทำให้ธุรกิจเห็นถึงความเสี่ยงและโอกาสในการทำธุรกิจอย่างรอบด้าน เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว และสร้างความสามารถในการแข่งขัน เพื่อดึงดูดนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในกิจการที่ให้ความสำคัญเรื่อง อี เอส จี มากขึ้น ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราเชื่อว่าการขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืนในองค์กร จะต้องดำเนินอย่างเป็นรูปธรรม โดยเริ่มจากคณะกรรมการให้ความสำคัญ และนำไปสู่การปฏิบัติในองค์กรผ่านผู้บริหารและพนักงานในองค์กร การแบ่งแยกบทบาทหน้าที่ระหว่างคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ เพื่อให้การทำงานด้านความยั่งยืนเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ จึงต้องกำหนดให้ชัดเจนถึงขอบเขต และสอดประสานไปในทิศทางเดียวกัน ซี อี โอ ถือเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้เดินหน้าไปในเรื่องความยั่งยืน และเป็นผู้ที่จะ connect the dot จาก Vision และ Mission ที่ทางกรรมการได้ให้ทิศทางไปสู่การกำหนดกลยุทธ์และแผนดำเนินการต่างๆ และเป็นผู้นำองค์กรในการสร้างวัฒนธรรม ให้เกิด value และการยอมรับระหว่างผู้บริหารระดับสูงและเพื่อนพนักงาน โดยการสร้างความเข้าใจและการสื่อสารที่ชัดเจนไปยังบุคลากรในองค์กร และในขณะเดียวกันก็ต้องมีการกำกับดูแลให้ดำเนินงานบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด จากแผนงานและการดำเนินงานที่ทุกคนมุ่งมั่นให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง คือการมีระบบหรือกลไกในการสื่อสารและเปิดเผยข้อมูลด้าน อี เอส จี ไปยัง Stakeholder ทุกกลุ่ม เพื่อสร้างการรับรู้และการสร้าง Engagement ซึ่งนับวันจะเห็นได้ว่าข้อมูลเรื่องความยั่งยืน หรือ อี เอส จี Data จะมีความสำคัญมากขึ้นต่อการบริหารการจัดการองค์กร การบริหารความเสี่ยง การกำหนดกลยุทธ์และทิศทางขององค์กรมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญในปัจจุบันจากแนวโน้มการลงทุนของผู้ลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ จะเห็นได้ว่ามีความต้องการลงทุนในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนมากขึ้น ข้อมูล อี เอส จี จึงเสมือนเป็นเครื่องมือช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถวิเคราะห์ตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอขอบคุณหน่วยงานพันธมิตรทุกหน่วยงานที่ร่วมกันส่งเสริมการดำเนินธุรกิจและการลงทุนตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่มุ่งมุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจไปพร้อมกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์ของทุกภาคส่วนให้เติบโตไปด้วยกันต่อไป ขอบคุณมากครับ